พวกเจ้ายังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าอยากจะสู้ก็เร็วๆเข้า ผู้หญิงคนนั้นรอข้าอยู่นะ อ่า ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมที่เจ้าเกิดในเมืองเทียนอยู่ มันก็ไม่น่าแปลกที่เจ้าจำข้าไม่ได้ เอาละข้าจะบอกเจ้าอย่างเป็นทางการก็แล้วกัน ยุนชิงหยาง เจ้าได้รับการยอมรับให้เป็นทหารของข้ายุนฟางจากตระกูลยุนเจี้ยง ที่เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่มีอำนาจที่สุดในจักรวรรดิ หลังจากนั้นเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลยุนของข้าที่เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่มีอำนาจที่สุด และเจ้าก็สามารถฝึกฝนวิชาจากตระกูลของข้าได้เช่นกัน ไปตายซะไอ้โง่ ข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้านะ เจ้าข้ารับใช้ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาพูดเช่นนั้นกับนายน้อย เอื้อ เจ้าน่าจะอยู่ขั้นสี่ของดวงจันทร์สินะ และเจ้าก็สามารถใช้ฝักดาบนั้นตอบโต้ยุนหลีที่อยู่ขั้นดวงจันทร์ได้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนฝักดาบน่าจะเป็นสมบัติระดับสูงสินะ หากเจ้ามอบฝักดาบนั้นให้ข้าแล้วล่ะข้าเองก็สามารถยกโทษบาปของเจ้าที่ดูหมิ่นข้าได้เช่นกันนะชิงหยาง หรือเจ้าอยากโดนทุบต้าเทียนจนเส้นเลือดแตกสลายแบบเดียวกับลูกพี่ลูกน้องของเจ้าอย่างกันล่ะ เส้นเลือดแตกสลายเจ้าทุบตีต้านเทียนของเขาอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของข้ายุนซวน อ่าใช่แล้วไอ้คนที่เรียกตัวเองว่ายุนซวนนั่นแหละ ขยะเช่นนั้นกล้าดียังไงถึงได้มาอยู่ต่อหน้าข้ากัน ถ้าเจ้าไม่อยากโดนแบบนั้นก็คุกเข่าและรับใช้ข้าซะ จักรพรรดิเช่นข้านั้นมีชีวิตอยู่นับอนันต์และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำให้จักรพรรดิเช่นข้าเคารพได้ ยุนซวนเป็นหนึ่งในคนที่ข้าห่วงใยมากที่สุดเขาเองก็เป็นคนที่ข้าเคารพ เจ้า เจ้าไม่ควรทำเช่นนั้นกับพี่ส่วนของข้าไม่ควรทำ สิ่งนี้มันทำให้ข้าโกรธอย่างมากและความโกรธของข้านี้ก็มีใครสามารถหยุดมันได้ เตรียมรับผลกรรมที่เจ้าก่อได้เลย ยุนฟางข้าจะเอาเลือดของเจ้ามาเซ่นพี่ข้า เมื่อกี้เจ้าเรียกตัวเองว่าอะไรนะจักรพรรดิเจ้ามีชีวิตอยู่นับอนันต์หรอ ฮ่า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 ยุนชิงหยางเจ้ากำลังฝันกลางวันอยู่หรือไง ฝันว่าเจ้ามีพลังอันเป็นนิจนิรันดรใช่ไหม หรือเจ้าคิดว่าถ้าเจ้าพูดถึงเรื่องเพ้อเจ้ออีกนิดหน่อย แล้วพลังของเจ้าจะสู้ยุนหลีได้นะ ฮ่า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 เชื่อฟังนายน้อยซะไอ้งั่ง เจ้าหนูอย่าคิดว่าฝักดาบนั้นจะปกป้องเจ้าได้ตลอดเวลาล่ะ ข้ารู้ว่ามันเป็นอาวุธพิเศษแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เจ้าพ่ายแพ้เจ้านี่ มันก็แค่ทำให้ข้ายุ่งยากมากกว่าเดิมก็เท่านั้นแหละ น่ารำคาญ ตุ้ม ช่วย ช่วยข้าด้วย ท่านยุนรอข้าเดี๋ยวข้าจะไปช่วยท่านเดี๋ยวนี้แหละนายน้อยยุนอาจารย์และนักเรียนของสำนักเทียนอยู่มาช่วยท่านแล้ว ข้าจะทำให้ยุนชิงหยางชดใช้ให้กับอาของข้าเอง ข้ายินดีทำงานให้กับนายน้อยยุนหากมันทำเพื่อข้าเจ้าแล้วก็ ข้าคอยมาจัดการกับพวกตระกูลยุนทีหลังก็ยังได้ เช่ง เจ้า เจ้า เจ้ายุนชิงหยาง ข้าจะไม่ปล่อยให้มัน เป็นแบบนี้อีกแน่ มันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นแบบนี้ได้อย่างไร ไม่หรอก แค่ฝักดาบเองนะ ข้าจะไปกลัวฝักดาบของมันได้อย่างไร ฟังข้าให้ดีตระกูลชาโกและตระกูลหลินท่านที่ที่หลินเว่ยตายสำนักเทียนอยู่ก็อยู่ข้างพวกเจ้าแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นบุกเข้าไปเลย แล้วก็ตราบใดที่พวกเจ้าช่วยข้าปราบยุนชิงหยาง ข้าจะตอบแทนพวกเจ้าอย่างดี ข้าขอสาบานด้วยชื่อของยุนฟาง และตระกูลยุนว่าข้าจะปกป้องพวกพ้องของเจ้าเองไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ต้องกลัวไป ฝักดาบที่เจ้ายุนชิงหยางใช้มันเป็นสมบัติระดับสูงอย่างแน่นอน หากมันใช้มากเท่าไรก็เท่ากับว่ามันต้องเผาผลาญพลังของมันมากเท่านั้น เพราะงั้นพวกเจ้าไม่ต้องกลัว จัดการมันต่อไปทำให้พลังของมันหมดไปซะ และตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการฆ่ามันอย่างแน่นอน ท่านยุนพูดถูก ถ้าเราหนีไปพวกเราอาจจะถูกไล่ฆ่า แต่ถ้าเราสู้กันอยู่ที่นี่ พวกเราจะได้รับชื่อเสียงและการสนับสนุนจากตระกูลยุนเลยนะเว้ย อ่า ต้องเป็นแบบนี้สิ จากที่ท่านยุนพูดแล้ว มันน่าจะเป็นเรื่องจริงอย่างที่ท่านยุนว่าเช่นนั้น ยุนชิงหยางก็ไม่มีพลังแล้วอย่างแน่นอน ตายซะ มันใช้พลังมากเยอะก็จริง แต่สำหรับพวกเจ้านะข้าไม่จำเป็นต้องใช้มันก็ได้ นายนายยุนขอรับตอนนี้ยุนชิงหยางจัดการยากฝ่าที่คิด ทำไมเราไม่ใช้พวกชาโกถ่วงเวลาและจังหวะนั้นเราก็หนีไปล่ะขอรับ ไม่ใช่ตอนนี้ดูเหมือนข้าจะเห็นอะไรบางอย่างจากยุนชิงหยางเข้าให้แล้วละ เจ้า เจ้ายุนชิงหยาง มันอยู่แค่ทวีปดาวเท่านั้นไม่ใช่ทวีปดวงจันทร์หรืออะไรเลย เป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาฆ่าหลินเว่ยที่อยู่ระดับดวงจันทร์ขั้นที่สี่ได้อย่างไร แถมเขายังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยนะ แถมยังต่อสู้กับคนพวกนั้นได้โดยไม่ล้มอีกต่างหาก เขาอยู่แค่ทวีปดาวจริงๆอย่างนั้นหรอ อ่า ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ เพราะตั้งแต่เจ้านั่นมาสู้มา มันยังไม่เคยใช้ความสามารถของขั้นดวงจันทร์เลยแม้แต่น้อย เป็นที่รู้กันดีว่านักรบทวีปดวงจันทร์นั้นแข็งแกร่งได้เพราะการโจมตีด้วยพลังลมปราณตั้งแต่การต่อสู้กับกลุ่มหมาป่าเหล็กของไฮโกน และก็การต่อสู้กับหลินเว่ยแล้วก็ตอนนี้เจ้าเคยเห็นมันใช้พลังลมปราณหรือเปล่าล่ะ ทุกครั้งที่เจ้านั่นต่อสู้มันก็มักใช้กระบวนท่าและฝักดาบแปลกๆนั่นอยู่เสมอ พลังลมปราณน่ะมีพื้นฐานมาจากการหลบหลีกและสวนกลับ แต่เจ้านั้นกลับใช้แต่กระฝักกระบี่ป้องกันและหลีกเลี่ยงการโจมตี ถ้าเป็นคนปกติเจ้าคิดว่ามันจะสู้อย่างนั้นได้หรือเปล่าล่ะ เพราะแบบนั้นมันถึงไม่ใช่นักรบทวีปดวงจันทร์ยังไงล่ะ มันแค่หวังพึ่งฝักกระบี่กับเจ้าจิ้งจอกนั่น สมแล้วนายน้อย สายตาเฉียบคมยิ่งนัก สังเกตจุดที่คนที่ต่ำต้อยเช่นข้านั้นคิดไม่ถึงสมแล้วที่เป็นทายาทของตระกูลยุนแห่งจักรวรรดิ ข้าละอายใจจริงๆที่คิดว่าเจ้านั่นมันอยู่เหนือฝ่าข้า เจ้าไม่ต้องโทษตัวเองหรอก โทษจุนชิงหยางเหอะที่มันฉลาดแหลมเช่นนี้ ทำไมเจ้าไม่พาพวกชาโกและพวกจากสำนักเทียนอยู่ไปฆ่ามันล่ะ เข้าใจแล้วขอรับ ฟุบ นายน้อย ของข้าเห็นถึงความอันตรายของเจ้านั่นและใครที่ไม่อยากตายก็ฟังคำสั่งของนายน้อยซะ พวกเจ้าทุกคนกลับไปและรอคำสั่งจากนายน้อยซะ ตรงนี้ข้าจะเป็นคนรับมือเอง ได้ พวกข้าจะรอคำสั่งท่านยุนซัง ข้าขอสั่งให้ทุกคนฟังคำสั่งนายน้อยซะ ยุนชิงหยางช่างน่ากลัวเสียจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเมืองเทียนอยู่จะมีคนแบบนี้อยู่ด้วย ข้าละสงสัยจริงๆว่ากลยุทธ์ของท่านยุนฟางน่ะใช้ได้ผลจริงๆอย่างนั้นหรอ พวกเจ้าฟังทางนี้ ต่อจากนี้ทุกคนห้ามต่อสู้กับยุนชิงหยางในระยะประชิดเด็ดขาด ทุกคนจงใช้พลังปราณโจมตียุนชิงหยางจากระยะไกลซะ โจมตีด้วยพลังปราณอย่างนั้นหรอ ทำไมล่ะ ทำแบบนี้จะไม่สิ้นเปลืองพลังลมปราณหรืออย่างไร ถามมากน่ะ ทำไปก็พอแล้ว ตายไปซะเถอะ โจมตีด้วยลมปราณ ถ้ายังใช้ตัณภาแบบนี้ต่อไปแล้วก็พลังปราณของข้าคงไม่พอที่ใช้มันเป็นอย่างแน่ ไม่ดีแน่แล้ว เอื้อ ยุนชิงหยางข้านะมองออกแล้วว่าเจ้าไม่ใช่นักรบทวีปดวงจันทร์สิ่งที่ทำให้เจ้าเก่งขึ้นนะมันแค่พลังจากฝักดาบเท่านั้นแหละ แม้ว่าฝักดาบจะช่วยเจ้าป้องกันลมปราณจากนักรบทวีปดวงจันทร์ได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะทำมันได้ตลอด การป้องกันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพลังของเจ้าใช่ไหมล่ะ ทุกๆคนโจมตีใส่มันอีกอย่างให้มันได้หยุดพักลมหายใจ ยุนหลี ถ้ายุนชิงหยางป้องกันพลังลมปราณไม่ได้อีกต่อไป เจ้าฆ่ามันด้วยพลังลมปราณเลย ฮ่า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 เป็นอย่างที่ท่านยุนฟางพูดจริงๆ สายตาของเขานี่ไม่ธรรมดาเสียจริง ถ้าโดนแบบนี้อีกสักสองสามรอบก็เห็นทีเจ้าเด็กยุนชิงหยางได้หายไปแน่ เชง ถึงจะใช้วิธีนี้ปัดพลังลมปราณได้ แต่นี่มันไม่น่าจะใช้จัดการได้ระยะยาวได้แน่ ดูเหมือนข้าจะล้างแค้นให้กับปีสวนด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เสียแล้ว จัดการมันเลย เชง ใครการที่ลืออาจมาทำลายแผนของยุนฟางผู้นี้ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของข้ากัน ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน ทำไมถึงได้ช่วยยุนชิงหยางกัน ทำไมเขาถึงได้ช่วยคนแปลกหน้า ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้ายุนชิงหยางจะตจะสัญญาอะไรกับเจ้า แต่ยุนฟางจะตอบแทนมากกว่ายุนชิงหยางให้ถึงสิบเท่า เพียงแค่เจ้าหยุดเท่านั้น เจ้า เจ้าคิดว่าอำนาจและเงินของเจ้าสามารถแก้ไขได้ทุกเรื่องอย่างนั้นหรอ ทั้งหมดอย่างไรก็ตามค่าตอบแทนของเจ้าทั้งหมดมันก็คงไม่เพียงพอสำหรับข้าหรอก ที่เหลือข้าขอจัดการเองก็แล้วกัน ไม่ว่าเจ้าจะมีมากมายเพียงใดเจ้าก็มิอาจหามันมาให้ข้าได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันหรอกนะเพียงแค่เจ้ากดมันไว้ เช่นนี้แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ข้าจะเป็นคนกดหัวพวกมันเองยังไงล่ะ เชิญเลย เป็นลูกศรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หนึ่งนาที เชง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  มีใครอีกไหมที่จะมาฝังทางข้า ช่วยข้าด้วยสิถ้าหากข้าเป็นอะไรไปแล้วก็พวกเจ้าจะตายกันหมดเลยนะเฟ้ย อย่าขยับถ้าขยับเจ้าได้ตายแน่ วันนี้ที่พวกเจ้าได้ทำร้ายพี่สุดของข้า ข้าก็จะตอบแทนให้พวกเจ้าอย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างที่เจ้าทำกับพี่ของข้าเอง ยุลลี่เจ้าเป็นทหารของพ่อข้านะ เจ้าไม่ฟังคำสั่งของข้าอย่างนั้นหรอ นายน้อย ตอนนี้ข้าเองก็วิกฤตเหมือนกัน ลูกศรนี่มันพุ่งไปพุ่งมาข้าทำอะไรไม่ได้เลย ข้าคิดฟุ้งซ่านไปแล้วก็ข้าไม่รอดจากลูกศรนี่เป็นแน่ ยุนฟางชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำกับพี่ข้าซะ เจ้าคนไร้ประโยชน์แบบนั้นมันจะมีอะไรดีกัน ก็ได้ข้าจะแสดงความแข็งแกร่งของข้าผู้มาจากตระกูลหลักจากตระกูลยุนให้เจ้าได้เห็นเอง ว่าเรานั้นต่างกันมากขนาดไหน ไปตายซะยุนชิงหยาง หายไปไหนกัน ความเจ็บปวดที่พี่สวนได้รับข้าจะทำให้เจ้าชดใช้เป็นร้อยเท่าพันเท่า เจ้ารู้หรือเปล่าว่าวิญญาณเฟยซันซานคืออะไร ฮึ มันคือคำสาปกักขังข้าวิญญาณยังไงล่ะแต่ข้านะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ตายง่ายๆหรอกนะ ข้าจะกักขังวิญญาณของเจ้าและคอยดูดซับพลังของเจ้าและคอยกัดกินส่วนต่างๆของเจ้าไปทีละ อย่างต่อให้เจ้าอยากตายแค่ไหนเจ้าก็ไม่อาจตายได้จนทนทุกข์กับนรกนิรันดรเสียเถอะ ใช้วิธีนี้ล้างแค้นอย่างนั้นหรอช่างบ้าบิ่นเสียจริงๆแถมแฝงไปด้วยความก้าวร้าวอย่างรุนแรงเสียอีก สามนาที ขอบคุณมาก คราวนี้ข้าจะจัดการอย่างรวดเร็วเลย ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าทำร้ายพี่สวนอีก เอื้อ ข้าไม่คิดที่จะล่วงเกินตระกูลชากัวหรือแม้แต่จะมีปัญหาสำนักเทียนอยู่ แต่ถ้าเจ้าได้ล่วงเกินข้าและพี่ของข้าไปแล้ว ข้าคงปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ ฮ่า ฮ่า ชิงหยางเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่านายน้อย ชิงหยาง อย่างไรก็ตามตอนนี้มีเรื่องใหญ่ฝ่านั้น หยานเอ๋อการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เจ้าสาหัสมากเสียจริงๆ ท่านลุงตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องนี้นะ นำคนของเราไปทำลายบ้านหลินตอนนี้ซะ แล้วก็อย่าปล่อยให้พวกหมาป่าเล็กรอดไปได้แม้แต่คนเดียว ถ้าพวกเราไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วก็ วันอื่นมันอาจจะเติบโตและกลับมาล้างแค้นตระกูลยุนของเราก็เป็นได้ ต่อจากนี้จะไม่มีกลุ่มกำนันทั้งสามในเมืองเทียนอยู่อีก จะมีแต่พวกเราตระกูลยุนเจียงเท่านั้น ฮะ ของตระกูลไปก็จริงแต่การตายของหลินเว่ยก็ไม่ได้ทำให้ตระกูลหลินอ่อนแอลงเลย เพราะตระกูลหลินนั้นไม่ได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วย จะมีก็แต่สำนักเทียนอยู่และคนสำนักเทียนกวนที่หลินเว่ยพามาเท่านั้น ถึงจะเสียเสาหลักไปพวกมันก็ยังอยู่กันอย่างสมบูรณ์พร้อม แต่ตระกูลยุนเจี้ยนของเราในตอนนี้ก็ยังฟักฟื้นตัวยังไม่หายดีพร้อมพอที่จะไปสู้กับตระกูลหลินข้าเกรงว่าตอนนี้พวกเราคงไม่สามารถทำลายตระกูลหลินได้เป็นแน่ และตระกูลยุนเจี้ยนของเราในตอนนี้นั้นก็ยังฟักฟื้นตัวไม่หายดีพร้อมพอที่จะไปสู้กับตระกูลหลินข้าเกรงว่าตอนนี้พวกเราคงไม่สามารถทำลายตระกูลหลินได้เป็นแน่ ถ้ามาสมบูรณ์เมื่อไรแล้วก็พลังของมันเพียงพอที่จะฟาดหลังคนทั้งเมืองเทียนอยู่ เจ้ามีอะไรอีกอย่างอย่างนั้นเหรอ สามเดือน ถ้าข้าจำไม่ผิดข้ากับเจ้าไม่น่าจะมีอะไรติดค้างกันแล้วไม่ใช่เหรอ ภายในสามเดือนข้าสามารถรับประกันได้ว่าตระกูลชาโกและตระกูลหยุนเจี้ยงได้ในจักรวรรดิหรือแม้แต่สำนักเทียนอยู่จะไม่มารบกวนเจ้าเมื่ออยู่ในเมืองเทียนอยู่นี้ นี่คือตราระดับสูงของสมาคมเล่นแร่แปรธาตุข้าได้มันมาตอนที่ข้าได้ช่วยผู้อาวุโสของสมาคมเล่นแร่แปรธาตุไว้และเขาก็ได้มอบสิ่งนี้ไว้กับข้า เจ้าจงเอาตรานี้ไปแขวนไว้ที่หน้าประตูของตระกูลยุนเจี้ยงตราบใดที่ตรานี้ถูกแขวนไว้บนหน้าประตู ตระกูลของเจ้าจะไม่มีกองทัพใดๆกล้ามาลุกรานพวกเจ้าเป็นอันขาดพวกมันต้องรับรู้เป็นอย่างแน่ถ้า เป็นศัตรูกับเจ้าก็เท่ากับเป็นศัตรูของสมาคมเล่นแร่แปรธาตุนะ อย่างไรก็ตามตรานี้มีผลอยู่แค่สามเดือนถ้ามันครบสามเดือนตามกำหนดแล้วแล้วก็ สมาคมเล่นแร่แปรธาตุต้องมารับมันคืนไปอย่างแน่นอน รับประกันสามเดือนก็เพียงพอแล้วแหละ ถ้าสามเดือนผ่านไปถึงมันจะไม่มายุ่งย่ามกับตระกูลของพวกข้าก็ตามแต่ข้านี่แหละจะเป็นคนจัดการกับพวกมันเอง ตกลงข้าขอรับไว้ก่อนแล้วกันนะ สองชั่วโมงหลังการจาก การต่อสู้ที่หน้าประตู ห้องฝึกฝนของตระกูลยุนเจียง ฮ่า ถึงแม้ว่าหลินเว่ยจะเป็นผู้สืบทอดพลังเต่าชินรุ่นที่สามแต่พรสวรรค์ต่างๆที่เขาฝึกรวบรวมไว้ในเมล็ดพันธุ์นี่ก็นับว่าค่อนข้างดีเลยแหละ ข้าเอาพลังจากเมล็ดพันธุ์ปีศาจมาครึ่งหนึ่งก็จริงแต่มันก็ช่วยเติมเต็มพลังที่ขาดหายไป ของข้าได้มากเลยและแถมยังเลื่อนขึ้นไปอีกขั้นด้วย ถ้าเขาไม่เดินทางมาที่ผิด ข้าคิดว่าเขาน่าจะเป็นคู่ปรับที่ดีของข้าได้แน่ ข้าได้พลังของข้าคืนมามากมายแล้วก็จริงแต่มันก็ยังไม่มากพอเหมือนเมื่อก่อนข้าคงต้องไปที่สำนักแห่งดวงดาวเพื่อหาแกนหลักของหัวใจแห่งไฟชิเหลียนตีแล้วสินะ ก่อนอื่นข้าขอจัดการกับปัญหาภายในครอบครัวก่อนก็แล้วกัน หืม อืม เออ เจ้าน่ะยังไม่ไปอีกเหรอ ตอนนี้พลังของเจ้าก็ฟื้นคืนมาถ้าเช่นนั้นข้าขอตัว เจ้า เจ้าช่วยปกป้องข้าตอนที่กำลังฟื้นพลังอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณอย่างยิ่ง ท่านหญิงท่านบอกข้าได้หรือไม่ นามของท่านคือ ไปแล้วเหรอ ข้ายังพูดไม่ทันจบเลย ให้ตายสิ ถ้าให้ข้าเดาแล้วก็นางคงถูกฝึกมาแบบนั้นแน่นางถึงได้เมินเฉยต่อผู้คนน่ะ ลีหลาน นั่นคือชื่อของข้า ลีหลานข้าจะทำให้ขึ้นใจเลยแหละ หยานเอ๋อพวกข้ากลับมาแล้ว หยานเอ๋อสัตว์อสูรของเจ้าแข็งแกร่งมาก ข้าละตกใจจริงๆ ชิงหยางพวกตระกูลหลินถูกพวกเราฝาดล้างไปหมดแล้วส่วนที่เหลือกลุ่มหมาป่าเหล็กก็เรียบร้อยเช่นกัน แน่นอนก็เจ้านี่นะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของข้านี่นะ ท่านลุงไหนๆพวกตระกูลหลินกับพวกหมาป่าเหล็กก็ถูกจัดการไปแล้วท่านช่วยพาข้าไปหาพี่ซวนได้หรือเปล่า ได้สิคงมีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่ช่วยชวนเอ๋อได้ในตอนนี้นะ ที่พักยุนซวน ยุนฟางน่ะไม่ได้พอใจที่ยุนซวนน่ะปกป้องเจ้าเขาเลยสั่งให้ยุนหลีจัดการกับยุนซวนยุนหลีจึงได้ใช้พลังของเขาทำลายร่างกายและทำลายต้านเทียนของยุนเอ๋อจนพลังปราณภายในร่างกายของเขานั้นแตกสลายอีกรอบ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาข้าและท่านผู้โสเองก็ได้ผ่านการแปลงพลังเพื่อคืนชีพต้านเทียนของยุนซวน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยได้แค่เพียงแค่ยื้อชีวิตของเขาเท่านั้น อีกใจข้าก็กลัวว่าเขาตื่นขึ้นมาจะยอมรับไม่ได้ที่ตัวเองถูกปฏิบัติเยี่ยงขยะเช่นนี้ พี่ข้าถ้าเพื่อพี่ข้าแล้วก็พวกมันสมควรได้รับอย่างสาสม ข้าขอสาบานนับแต่นี้ไปจะไม่มีใครหน้าไหนทำร้ายท่านแบบนี้อีกถึงยุนฟางจะตายไปแล้วแต่สิ่งเหล่านี้ที่มันทำไว้กับท่านนะ ไม่เพียงพอที่จะชดใช้ความพยศที่มันทำให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้หรอก <laughs> ความเจ็บปวดที่ท่านได้พบเจอข้าจะให้มันชดใช้ด้วยเลือดทั้งหมดของมัน โชคดีที่ข้าเหลือยาสกัดจากผลไม้ชีเฉินไว้นิดหน่อยสิ่งนี้จะคือสิ่งที่ข้าทำขึ้นมา ตอนที่ข้าฝึกอยู่ในหุบเขาสัตว์อสูรเพื่อฟื้นพลังของข้า แม้ว่าอาการบาดเจ็บของท่านจะร้ายแรงเพียงใดแต่ถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ไม่ว่าอาการบาดเจ็บของท่านจะร้ายแรงเพียงใดมันก็สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้อีกครั้งอย่างแน่นอน นั่นมันผลไม้แห่งเจ็ดเซียนอย่างนั้นหรอยอดเยี่ยมถ้าเป็นเช่นนั้น ส่วนเอ๋อจะต้องกลับมาแข็งแกร่งและมีพลังมากกว่าเดิมเป็นแน่ ท่านลุงสิ่งนี้คือของที่ข้าทำขึ้นมาจากผลไม้ชีเฉินท่านไม่ต้องกังวลไว้ ว่าพี่สวนจะเป็นอะไรไป ตอนนี้ร่างกายและพลังปราณของเขากำลังฟื้นฟูอยู่ขอท่านอย่ากังวล แต่เพื่อรักษาแขนที่หักของเขาแล้วก็ข้าคงต้องการสมุนไพรบางอย่างอยู่ อาจจะต้องใช้เงินของตระกูลเป็นจำนวนมากก็ได้ หลังจากนี้ข้าคอยเขียนใบสั่งให้ท่านก็แล้วกันท่านลุง อะไรนะเจ้าสามารถรักษาแขนของซวนเอ๋อได้อย่างนั้นหรอ ได้เรื่องยาฝากไว้ให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะ ถ้าเช่นนั้นแล้ว แล้วก็ท่านลุง ข้ามีเรื่องสำคัญอีกอย่างที่ยังไม่ได้บอกท่าน ข้าชุนยิงอย่างยินดีที่ได้พบท่านท่านปู่ เมื่อก่อนที่ท่านดูแล พี่สวนพี่สวนไม่ได้เคารพท่านอีก อย่างที่ควรจะเป็น ขอให้ท่านอย่าโกรธเคืองพี่ข้า ไม่เป็นไรยานเอ๋อ เจ้ารีบลุกขึ้นมาเถิด ข้าเป็นปู่ที่ไม่ดีเอง ข้าไม่ดีพอจะให้เจ้าคุกเข่าต่อหน้าข้าหรอก ท่านปู่ท่านทำให้ตระกูลฮุนของเราปลอดภัยมาเป็นเวลาสามสิบปี ใครกันที่บอกว่าท่านนั้นไม่ดี ท่านปู่นี่คือตราของสมาคมเล่นแร่แปรธาตุท่านเอาไว้แขวนที่หน้าประตูตระกูลยุนเถิด สิ่งนี้มันจะช่วยปกป้องพวกเราขณะที่พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองทินอยู่นี้ มันจะทำให้ไม่มีพวกใดกล้าทำอะไรพวกเราอย่างแน่นอน หลังจากสามเดือนข้าจะออกไปฝึกวิชาต่อหลัง จากข้ากลับมาข้ายูชิงอยากจะทำให้ตระกูลของเราไม่จำเป็นต้องมีตระกูลหลักหนุนหลังอีกต่อไป และข้ายูชิงหยางจะเป็นเสาหลักของตระกูลเอง ข้ายูชิงหยางจะแบกรับทุกอย่างไว้เอง ใครก็ตามที่มันกล้าทำร้ายครอบครัวของข้า ข้าจะตามราวีให้ถึงที่สุด ข้าจะทำให้ตระกูลของพวกมันต้องพินาศสิ้น